โอ้ครับ เปิดบ่อใหม่ครับ แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ครับผม เจ้า24กับเจ้าโดมิเนเตอร์ นี่ครับแพ็คคู่เลยครับ ทางมัน อมน้ำนะครับ แบบว่าเพิ่ง เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เป็นข้าวเป็นที่นา ทำนาปังแล้วก็ นาปีนะครับ ทำนาตลอดนะครับโซนนี้ แต่ว่า ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าแปลงนี้จะไม่ได้ทำนาปีนะครับ นี่ครับเป็นนาปังนะครับ เดี๋ยวมาชม ตอนแมคโครดันครับ ก็ขออนุญาต ถ่ายทำในรถนะครับผมเพราะว่า แดดโอ้ร้อนครับ ครับผมเดี๋ยว ไปแล้วครับโดมิเนเตอร์ ไปผมช็อตเด็ดครับ เจ้า24โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ